อาจารย์คะอาจารย์หาคนมาช่วยอาจารย์ขายของสหกรณ์ยังไงคะเพราะว่าตอนแรกทราบมาว่าอาจารย์ขายคนเดียว ค่ะ
ก็ พอตอน แรกๆขายเองแล้วก็พอ จะสอนขึ้นไปสอนก็ต้องปิดสหกรณ์แล้วพอตอนหลังเอ๊ะทำอย่างนี้มันก็เด็กบางทีจะมาซื้อของก็ซื้อไม่ได้ก็เรียนให้อาจารย์ใหญ่ทราบว่าต้องหาเด็กมาช่วยขายแล้ว อาจารย์ก็บอกไปหามาเด็กที่ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ก็พอดีอาจารย์สินบัวก็เสนอชื่อ ว่ามีเด็กคนหนึ่งซื่อสัตย์ไม่มีงานทำ ก็ให้เด็กนั้นมาทำจนทั้งเขาทำจนทั้งเสียชีวิต แล้วพอต่อมาก็มีจิตอาสาหลายคนนะมาช่วยอ่ะน่ารักมากนักเรียนศึกษานารีเนี่ย
โอ้น่ารักมาก
หนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่เข้าไปช่วยอาจารย์ ตอนนั้นก็อาศัยว่าสนุกสนุกอะค่ะไปขายกับเพื่อน พอทำไปทำมามันก็ดีอย่างก็ดีไปอีกแบบหนึ่งพอเวลาคาบไหนว่างก็ลงไปช่วยอาจารย์ขายของ แล้วก็มีการลงทะเบียนสมัครสมาชิกสหกรณ์เวลาขายเสร็จก็ต้องลงสมาชิกสหกรณ์แล้วก็พอถึงสิ้นปีก็จะมีเงินปันผลคืนให้นักเรียนร้อยละ1 บาทใช่ไหมอาจารย์
ใช่
แล้ว
แล้วเสร็จแล้วพอได้เงินเสร็จก็จะเอาเงินไปหยอดในกล่องของอาจารย์นะคะ
อาจารย์ห่วงเรื่องความทุจริตไหมคะ
ไม่ห่วงเลย คือหมายถึงว่าเรา มีความรู้สึกว่า นักเรียนศึกษานารีเป็นเด็กดีเด็กที่ซื่อสัตย์